มูลนิธิศุภมิตรแห่งประเทศไทย องค์กรพัฒนาเอกชนที่เป็นสื่อกลางในการประสานงานความร่วมมือเพื่อกระชับช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางสังคม มุ่งเน้นดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก ครอบครัวและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นส่วนหนึ่งของ World Vision หรือศุภนิมิตสากล ที่มีพันธกิจในการช่วยเหลือเด็กมาแล้วกว่า 70 ปี และมีเครือข่ายดำเนินงานกว่า 100 ประเทศเป็นเวลากว่า 5 ทศวรรษที่ศุภนิมิตอยู่เคียงข้างคนไทยมาทุกสถานการณ์ ซึ่งการบริจาคนำไปสู่โอกาสที่ยั่งยืนสำหรับผู้ที่อยู่ในความยากจน รวมทั้งการเข้าถึงการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การฝึกอบรมทักษะชีวิต และโอกาสทางธุรกิจที่นำไปสู่การพึ่งพาตนเองที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น จนกระทั่งปัจจุบัน จึงเป็นที่มาของการจัดงาน 50 ปีศุภนิมิตก้าวต่อไปเพื่อนำความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนสู่ชีวิตเด็ก โดยสามารถติดตามแคมเปญนี้เพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage World Vision Thailand ค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันที่เราจัดงานเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองการครบรอบอายุการทำงานของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย 50 ปีในประเทศไทยครับ โดยที่เราเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 นะครับ แล้วจดทะเบียนเป็นมูลนิธิทำงานช่วยเหลือเด็กๆ แล้วก็ผู้ยากไร้ในประเทศไทย ผ่านกระบวนการพัฒนาต่างๆ สถานการณ์ต่างๆของประเทศนะครับ ตั้งแต่ทำสังคมสงเคราะห์ทำเรื่องของการช่วยเด็กกำพร้า ผู้อพยพจากสงคราม จนมาถึงเรื่องของการพัฒนาชุมชน การตอบสนองต่อภัยพิบัติต่างๆ ตั้งแต่สึนามิหรือน้ำท่วมใหญ่ จนในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่กระบวนการพัฒนาที่เป็นภาคีเครือข่าย มุ่งไปสู่ความยั่งยืนในการสร้างขีดความสามารถของชุมชนของเด็กและเยาวชน และก็หุ้นส่วน ในการมุ่งมาสู่ความอยู่ดีมีสุขของเด็กๆครับ แล้ววันนี้ก็ครบรอบ 50 ปีก็เลยถือโอกาสจัดขอบคุณผู้ที่มีโอกาสสนับสนุนมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นผู้อุปการะผู้บริจาค แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เด็กๆ แล้วเราก็มาเฉลิมฉลองกันด้วย อันเนื่องมาจากที่เราอยู่มาถึง 50 ปี แล้วทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสช่วยเด็กๆได้มากมายเหลือเกินครับผม เราดูแลเด็กตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 คนนะครับ อยู่ที่ 41 จังหวัดทั่วประเทศไทย โดยรูปแบบก็คือเป็นการทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กยากไร้ โดยที่มีผู้อุปการะ ซึ่งเป็นคนไทยของเรานี่แหละครับในการช่วยบริจาค แล้วก็นำเงินไปช่วยเด็กๆในแง่ของการศึกษา ในแง่ของการที่มีทักษะชีวิตการเรียนรู้ แล้วก็การที่จะเสริมสร้างตัวเองให้มีความเข้มแข็ง เพื่อที่เขาจะสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นมา แล้วก็มีอาชีพ แล้วก็สามารถส่งต่อความรักเนี่ยต่อไปได้ ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 คนครับ มีข้อมูลที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ช่วงนี้หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานทางวิจัยเนี่ยมีข้อมูลออกมาแล้ว ตัวเลขมีความชัดเจนมาก เรามีเด็กที่มีโอกาสที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาในประมาณ1 ล้านกับ2 แสนคน แล้วเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมาจากฐานข้อมูลจากทั่วประเทศ ตอนนี้สถานการณ์ชัดแล้วในความต้องการ สิ่งที่เราต้องการเชิญชวน ในโอกาส 50 ปีคือเด็กๆยังรอคอยความช่วยเหลือ เราสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือในรูปแบบง่ายๆครับ การบริจาคคนละไม้คนละมือ แล้วก็ผ่านองค์กรต่างๆที่มีความน่าเชื่อถือ เราสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปช่วยให้เด็ก เพราะการที่เราสามารถช่วยเด็กได้ในวันนี้เนี่ยเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสถานะของประเทศเราจะเป็นประเทศที่มีความอยู่ดีมีสุข แล้วก็มีพัฒนาการที่ดี เราสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตในสังคมโดยรวมได้มากขึ้นครับ
ก็วันนี้เก๋ดีใจมากเลยนะคะ นอกจากในถือว่าเป็นในฐานะ brand ambassador ของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องๆเยาวชน ซึ่งก็เป็น brand ambassador เช่นเดียวกันคือน้องวินนี่ก็ฮีโร่นะคะคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ของแฟชั่นโชว์นี้คือ perfect love ความรักที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะบอกว่าอย่างวินนี่กับฮีโร่เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆเพราะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่คอยสนับสนุนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยเป็นภาพของความเรียกว่าความรักที่สมบูรณ์แบบในรูปแบบของครอบครัว ซึ่งวันนี้เนี่ยศุภนิมิตเนี่ยพยายามจะเป็นกระบอกเสียงนะคะในการอยากให้ทุกๆครอบครัวน้องเยาวชนหรือว่ากลุ่มเด็กเปราะบางต่างๆ มีโอกาสที่ดีแบบน้องๆทั้งสองคนวันนี้นะคะ วันนี้แฟชั่นโชว์ก็เลยเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์นะคะของการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ที่มีคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนด้านการศึกษาพอมีการศึกษาที่ดีปั๊บเด็กทั้งสองคนนี้ก็มีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นๆ แล้วเราก็หวังว่าในสังคมไทยเนี่ยทุกๆคนจะหันมาให้โอกาสกลุ่มเด็กเปราะบางยากไร้เหล่านี้นะคะเขามีโอกาสในการศึกษาได้เท่าเทียมกับทุกๆคนค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้ทำ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ รู้สึกว่า ลายผมก็ได้ไปทำประโยชน์หรือว่าได้ไป อยู่บนเสื้อผ้า แล้วก็ดีใจ
ดีใจ
ฮีโร่บอกภูมิใจดีใจที่แบบลายเสื้อลายวาดของเขาจะเป็นประโยชน์บนเสื้อยืด
ดีใจภูมิใจ
แล้วเสื้อยืดเหล่านี้ไปขายจำหน่ายก็เป็นประโยชน์ให้กับเด็กคนอื่นต่อไป
ใช่ ไปช่วยคนอื่น
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่านี่ก็อยากเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกัน
วินนี่เองได้มีโอกาสลงพื้นที่ด้วยนะครับ ลงพื้นที่ ไปชวนเด็กๆวาดรูป แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในโครงการที่เราดูแลอยู่ด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้โดยเฉพาะยิ่งคุณเก๋ แล้วก็น้องวินนี่น้องฮีโร่นะฮะ brand ambassador อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราร่วมกันคนละไม้คนละมือนะครับในการที่ช่วยเหลือเด็กยากไร้แล้วก็งานวันนี้เองเนี่ยทั้งสองท่าน โดยเฉพาะน้องวินนี่ฮีโร่ก็เอาผลงานที่ตัวเองรัก แล้วก็ ทำออกมาเนี่ยแล้วก็เอามาอยู่ในบนเสื้อ เพื่อที่จะสามารถให้ทุกคนได้มีโอกาส ชื่นชมผลงานและในขณะเดียวกันเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเด็กๆ โดยที่เงินที่ได้จากการขายเสื้อเนี่ยเราก็จะไปช่วยเหลือเด็กที่เป็นโครงการส่งน้องจบปริญญาตรี หรือว่าโครงการที่อยู่ในโครงการของมูลนิธิศุภนิมิตก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับถ้าสนใจที่จะมีส่วนร่วมในการเป็นฮีโร่นะครับไม่ต้อง ลังเลเลยนะครับ เข้าไปที่ช่องทางทุกช่องทางของมูลนิธินะครับเว็บไซต์ก็คือ www.worldvision.or.th หรือเข้าไปใน Facebook Fanpage ก็คือมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย สามารถที่จะค้นข้อมูลแล้วก็เข้าสู่ช่องทางการบริจาคได้
ค่ะก็ในฐานะที่เก๋เป็นกระบอกเสียงให้กับมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยหรือ World Vision นะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่มีกำลังนะคะพอที่จะแบ่งปันนะคะเก๋ว่าการแบ่งปันมันดีทั้งนั้นเลยแล้วการแบ่งปันครั้งนี้เนี่ยจะสร้างโอกาสที่ดีทางการศึกษากับน้องๆทุกคนนะก็ไปได้ทุกช่องทางของ World Vision ได้เลยนะคะจะเป็นอุปการะเด็กนะคะ1คนนะคะเดือนละ700 บาทเท่านั้นเองหรือว่าจะไปร่วมทำบุญกับโครงการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพันธุ์พืชพันธุ์อาหารนะคะโครงการน้ำสะอาดหรือแม้กระทั่งเครื่องเขียนต่างๆเนี่ยจะบอกว่า World Vision เนี่ยเขามีทุกอย่าง ของการทำบุญของการแบ่งปันเลยก็ติดตามได้ทุกช่องทางของ World Vision ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะหรือว่า
ครับ
Facebook Fanpage ของมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยค่ะ